อาชีพของสตรีที่คุณอยากสนับสนุนมากที่สุดในประเทศไทยคืออาชีพอะไรคะ เพราะอะไร
Sex worker ค่ะ เพราะว่านี่เป็นอาชีพที่มีมาตั้งแต่โบราณของไทยนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเมื่อก่อนภาษีจากการทำอาชีพค้าบริการเนี่ยเอาไว้สร้างถนนหนทางด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเรายังมีอาชีพนี้อยู่ทั้งคนที่เกิดมายากจน คนที่เกิดมาในสังคมที่เป็นโสเภณีติดที่ คนเหล่านี้ไม่มีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ขณะเดียวกันเขากำลังทำงานตอบสนอง สัญชาตญาณความเป็นธรรมชาติบางอย่างของมนุษย์ ซึ่งมันผูกติดอยู่กับความที่เราไม่จำเป็นต้องมีคู่ ไม่ต้องมีชีวิตแต่งงาน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าความต้องการของมนุษย์ตรงนี้เป็นเรื่องปกติ การค้าบริการเป็นแรงงานสุจริตใช่ไหมคะถูกกฎหมาย เราก็ควรจะคุ้มครองเขา เพราะนี่เป็นอาชีพที่มีอยู่แต่ไม่เคยได้รับการสนับสนุนค่ะ ที่สำคัญมันเกี่ยวพันกับชีวิต ศักดิ์ศรี และสิทธิเสรีภาพเหนือชีวิตผู้หญิง ดังนั้นเอ็มอยากสนับสนุนอาชีพโสเภณีหรือผู้หญิงค้าบริการค่ะ ให้เป็นอาชีพที่พูดถึงแล้ว ไม่มีใครคิดว่ามันเป็นคำพูดในเชิงลบ ขอบคุณค่ะ